ชื่อของพวกเธอก็คือ คิวกับมิว
สิ่งที่ออกมาจากไข่ที่โนบิตะเก็บกลับมานั้น คือไดโนเสาร์ฝาแฝดที่ไม่เคยมีการค้นพบ
ไม่ต้องกลัว ออกมานี่มาอ่ะ นี่
โนบิตะเหมือนคุณแม่เลยเนาะ
ฉันน่ะดีใจมาก ๆ เลยละที่พวกนายได้เกิดออกมา
It's your birthday 毎日が誰かの birthday 一人一人
ใหญ่เวอร์จากยุคไหนเนี่ย
その命を
ยุคครีเทเชียสมั้ง
称えながら
คิว มิว
祝いたい。
ถึงแม้สักวันหนึ่งเราจะต้องจากกัน
そして君と
แต่พวกเราจะอยู่ด้วยกัน
一緒に歌おう。いつ
ตลอดไป
ทุกคน
だって
พร้อมนะ ไปกัน เล
It's my birthday 消えない小さな炎を一つ一つ
ย
นี่คือการเดินทางเพื่อตามหาพวกพ้องของคิวและมิว
心の火をそっと震わせ
คิวน่ะบินไม่ได้ ถ้าคือปล่อยไปแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
เราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอกนะ
ถึงอย่างนั้นพวกเราก็จะ
So it's
โนบิตะ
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 ไม่ต้องกลัว ฉันจะปกป้องนายเอง
โดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ